สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Basmee Channel อีกเช่นเคย วันนี้ครับผมจะมาดวลจุดโทษกับพี่ชายผมนะครับ นักบอลไอดอลลีกทีมสีแดงนะครับ นี่ออนไลน์ออสถาน ออนไลน์ออสตา ใช่ไหม
พร้อมไหม
พร้อม
เดี๋ยวต่อให้
โอเค
Basmee ยิงตรงนี้พอ
โอเค
ยิงตรงนู้น
ได้
อ่ะ ไปยิงจุบ
เย้ดิ
ยิงก่อนยิงนี่ก่อน อ่ะ กี่ลูกกี่ลูก ห้าลูกห้าลูก
มาคนละห้าลูกนะครับ
ง่ายมาก ง่ายมาก หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า สองหนึ่งสองหนึ่ง เฮ้ยมันเซฟได้มา ไม่ไม่นับไม่นับไม่นับอันนี้อันใหม่อันใหม่ มาเข้าแล้วลูกนี้ ถ้าไม่เข้าแพ้เลยลูกนี้ ถ้าเข้ายังหายใจได้อยู่ แกล้งเด็กมากเลย ยิงแกล้งเด็กมากถ้าเข้าชนะไม่เข้าเสมอ
Nope.
เซฟลูกยิงจากพี่ Mon chit นะนักบอลทีมปัตตานี Basmee ประตู พี่ยิงเต็มที่เลยพี่ ประตูเด็กพี่
ทางไหนไปทางไหน
เฮ้ยแล้วแต่เลย นี่นะนี่นะที่ประตูอยู่ตรงกลางแล้วประตูหนีโดนเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้เบาๆเบา
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้เบาๆเบาๆมาเบาๆเบาๆ เบาๆเบา
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดี ถ้าหนีโดน เบา
ๆเบาๆเบาๆ
ไม่เอาเลยไม่เลยแล้ว
ไม่เล่นแล้ว
ปิดคลิปไป พี่เอา
ก็ ผมแข่งกับพี่ซัดก็ผมชนะนะครับ พี่ซัด เออยิงสี่ลูก ผมเซฟได้หนึ่งลูก ผมยิงประตูพี่ซัดผมยิงได้ห้าลูกทั้งหมดเลยนะครับพี่ซัดรับไม่ได้ก็ผมชนะนะครับ ก็ถ้าทุกคนอยากให้ผม ถ่ายคลิปอื่น ๆอีกนะครับ ก็ ติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้เอาคลิปใหม่ๆของผม บ๊ายบาย